เก็บผลไม้ป่าค่ะ ลูกอ่ำฮา เขาเรียกอีหยังก่อ ภาษาสวีเดนห้าล่อนบ่ ภาษาอังกฤษการาดบูรี่นะคะ เต็มเลยค่ะพี่น้องมึงเนี่ย ป๊าดเถอะ ดูนะ เต็มอยู่มึงเนี่ย มึงเนี่ยแม่นเบิดเลย อ๋อเต็มเลยเต็มเลยมึงเนี่ยดกคัก แต่ว่าต้องเบิ่งดีๆเด้อลูกที่มันมีหนอนกับมีอัน มึงเนี่ยเขาเจ้าบ่เก็บกันเนาะฝรั่งอะ แต่คนไทยล่ะเก็บ โอ้ยเสียดายหน่อยบักใหญ่ลนหลุดมือ เนี่ยดกอีหลี ดกมากครับ ดกกระเดี้ยกระด้อคุณน่ะอู้ แม่นเบิดเลยดอนนี่แม่แม่นเบิดแม่นเบิด อันบ่ได้อยู่ในป่าเด้พี่น้องอยู่ข้างหนทางนี่แหละข้างถนนนี่แหละ เนี่ยทางคนยางออกกำลังกาย เนี่ย พี่น้องปาดปาดมึงเนี่ยมึงนี่อีกแล้วแดงเต็มอยู่วันนี้ หลายคักหลายแน่บ้านนี่อ้าแต่ ปาดปาดปาดนั่นเห็นหน่วยใหญ่ อันนี้ขั้นได้ตัวนี้ขั้นได้เอ้ยเนี่ย ตัวนี้มันขั้นตัวนี้ ปาดแม่นี่นี่ก่อนนี่อู้พุ่นอ่ะ ปาดพุ่นอ่ะ ปาด ปาดถูปาดถูปาดถู มึงเนี่ย อืม หวาน มึงเนี่ยพี่น้องมึงเนี่ย กิน ของเบิ้งนอนพร้อมเด้อจ้ะบางอันมันมีหนอนอยู่ข้างใน อืม ปาดแมนเบเลยอืม มาเลย อ่อนคักเลยบัด ปาดหลายคักแท้ ก็สิเก็บเบิดบ่นี่ เก็บเก็บเก็บพี่น้องเก็บของพ่วงนี่จริงนี่แหม ดกคักเลยต้นนี้ปาดเถอะ ถ้าสะอ่อนแทน ก็สิใส่หยังละบัดนี้ อันกระป๋องข่อยเต็มแล้วกระป๋องใส่หมักบลูเบอร์รี่เต็มแล้ว ป้านแมนเบิดเลยเด้เนี่ย นี่ด้วย นี่ด้วยนะจ๊ะ นี่ด้วยนะจ๊ะ แต่มันมาท่านสุกก็มีพี่น้องมึงเนี่ย มึงเนี่ยมึงเนี่ย เงืองขึ้นมาหงายขึ้นมาเบิ้ง พุ่นน่ะเต็มต้นเลย เขาเจ้า เขาเจ้าบ่เก็บ <laughs> ฝรั่งบ่เก็บมีแต่คนไทยนี่ล่ะเก็บพี่น้องเอ้ย สอนซ่อนเนาะ เก็บไปมันกินได้อยู่เนาะไปซื้อเขาก็แพง น้ำห่างก็มีขายอยู่แต่มันบ่แม่น เขาสิเอามาจากฟาร์มแหมหน่วยสิใหญ่กว่านี้หน่วยน้อยๆจังซี่ก็มีคือกันเขาก็รับแบบว่า เอาไปขายคือกัน นี่จ้ะ ไง คุณนะ หวานเด้อพี่น้องหวานหวาน เดี๋ยวก่อนไปเก็บกิ่งนั่นก่อนเด้อพี่น้อง เก็บกิ่งนี่ก่อนจ้ะ กิ่งนี่ดกแห้ง หลายแห้งจ้ะ หลายอีหลี สะอ่อนเนาะผลไม้ป่า ของฟรีค่ะ อุ้ย โอ้ยกันดูเก็บพี่น้องบ่อึดแต่แนวกินหนาฮ้อน อืม คุณนะ คุณ เป็นแทบเลยเพราะไม่ได้อยู่ในป่าเลยได้อยู่ข้างทางคนออกกำลังกายนี่แหละข้างทางคนเนี้ยเขาเจ้าตัดหญ้านะเขาเจ้าตัดหอดแค่นี้บ่ได้เข้าไปข้างในโอ้ในตัวนั้นก็คือกันอ้าเด้ ตัวนี้ว่าท่านได้สุกคัก ตัวนี้ก็คือกันว่าท่านได้สุกคัก ตัวนี้ยังอ่อนอยู่พี่น้อง โอ้ยหลายหลายมาเก็บก่อนบาดนี้เก็บก่อนด้วยจ้า เบิ่งเนี่ย หมากห้าล่อนเต็มอยู่ หมากอันนั้นไหม ราดบุรี เต็มเลย ราดบุรีเป็นแถบเลยพี่น้องจ้า เบิ่งเน่ฮาล่อนเป็นแถบแถบ มันหน่วยบ่ใหญ่เนาะมึงนี่กำลังหน่วยน้อยๆบ่ท่านใหญ่ๆพี่น้อง เต็มเลยแถบพุ่นแมนมดแมนมด โอ้ หลายคัก หลายคักหลายแน่ เก็บบ่เบิดแล้ว ยุ่งกันหลายเมื่อแล้ว เมื่อแล้วค่ะเมื่อแล้วค่ะ ไปละพี่น้องไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ